นี่ครับ Big Boss True Fantasia นะครับ คุณหนุ่มกิตติกรนะครับ ขอรวมพลนักล่าฝันครบเซตทั้ง ห้า ซีซั่นครับ ไปร่วมทอล์กโชว์ย้อนวันวาน ร่วมความสนุกพร้อมกับเปิดใจถึงความรักความผูกพันของบ้าน Academy Fantasia ในรายการอะไรนะฮะ
คืนนี้วันนั้น
ถูกต้องแล้วครับ ซึ่งงานนี้นะครับ พี่หนุ่มก็ยังถือโอกาสโชว์ความสามารถด้านการแต่งเพลง ให้น้องๆได้ร่วมกันขับร้องในเพลงทางฝันอีกด้วยล่ะครับ เรียกว่าโอ้ยบรรยากาศที่นั่นมันซึ้งขึ้นมาฮะ
ที่ที่อยู่กับน้องๆมาห้าซีซั่นก็ มีทั้ง ความความประทับใจแล้วก็มี การเรียนรู้หลายๆอย่างรวมทั้งมีทั้งข้อ ข้อ ข้อผิดพลาดหรือว่า ความหนักใจต่างๆก็วันนี้ทางรายการเขาก็เลยสัมภาษณ์นะครับว่าว่ารู้สึกอย่างไรบ้างแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงผมก็ มีความสุขครับ
ส่วนน้องๆนักล่าฝันทั้ง ห้า ซีซั่นนะคะก็รู้สึกเป็นปลื้มและก็ตื่นเต้นไม่น้อยค่ะที่ได้มาอัดรายการเทปนี้นะคะที่ถือว่าฟอร์มทีม เอ เอฟ ให้มาร่วมความสนุกแล้วก็รำลึกถึงบรรยากาศเก่าๆแถมสำคัญนะคะเมาส์กันแบบชนิดระยะเผาขนได้มันที่สุดเลยค่ะที่สำคัญนะคะ เตรียมพร้อมค่ะกับมหกรรมดนตรี เอ เอฟ ที่ใหญ่ที่สุดในรอบปีเลยนะเดือนธันวาคมนี้
ครับ
เราเรียกว่าเอา เอ เอฟ มารวมกันแล้วมายำกันเองอะค่ะ
ใช่
คือใครมีอะไรข้อผิดพลาดอะไรเงี้ยก็กรีนก็อาจจะโดนเพื่อนรุ่นห้าเผาด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็
อันที่จริง
จะมีคุณหนุ่มมาร่วมเผาอีกคนเผาเด็กทุกคนเลยอะไรเงี้ย
ไม่ที่จริงเขามาร่วมกันสนุกสนานแล้วก็แบบว่าเป็น sample เป็นน้ำน้ำจิ้ม
จิ้มน้ำจิ้ม
เพื่อที่จะให้ทุกๆคนนะเตรียมตัวไปพบกับ Fantasia ที่จะถึงนี้ในเดือนธันวาคม
อ่าใช่แต่เราก็ไม่ได้มาร้องเฉยๆใช่ไหมคะพี่ตุ้ย
ถูกต้องครับผมเราก็จะมีร้องเล่นเต้นรำครับผม
อ่า
เต็มไปหมดเลยก็จะแบ่งเพลงช้าแบ่งเร็วกันไปนะฮะแล้วก็
ใครที่อยากเห็นการรวมตัวครั้งสำคัญของเหล่านักล่าฝันมากที่สุดนะครับ และก็จะพร้อมเปิดใจก่อนงานใหญ่แล้วก็พลาดไม่ได้คุณผู้ชมครับ คืนนี้วันนั้นนะครับ ออกอากาศ สิบเอ็ด และ สิบแปด พฤศจิกายนนี้ช่อง ห้า ครับ